เขาบอกว่าผมเองเนี่ยเคยพูดมาหลายครั้งอย่าทำให้ผู้หญิงแค้น
ค่ะ
ทำให้ผู้หญิงโกรธทำได้ทำไปเลย
ค่ะจัดไป
ถ้าจำเป็น แต่เมื่อไหร่ที่คุณทำให้ผู้หญิงแค้นผู้หญิงทำได้ทุกอย่างนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
แม้คุณอาจจะไม่คาดคิดมาก่อน
อย่างเช่น แฉบางเรื่องบางราว อย่างเช่นแฉบางเรื่องบางราว
บางแฉนี่วงในถึงรู้นะคนวงนอกเขาไม่รู้กันนะ
เอากันอย่างนี้ ขณะนี้ ในโซเชียลมีเดียกำลังร้อนฉ่ามีการแชร์ต่อสนั่นหวั่นไหว แชร์เพจของแม่ดิว
แม่ดิวอริสรานางร้ายสวยมาก
สวยจริงๆแล้วก็ได้สามีรวย
ค่ะ สวยและรวยมากตอนนี้ต้
รวยจริงๆและเธอก็เพิ่งคลอดลูก
องบอกสวยและรวยมาก
ในแวดวงบันเทิงข่าวบันเทิงจึงเรียกเธอว่าแม่ดิว
ค่ะ แม่ดิวค่ะ
แต่เป็นคุณแม่ที่สวยสวยสวยจริงๆสวยจริงๆเธอโพสต์อะไรในเพจของเธอทำไมแชร์ต่อสนั่นหวั่นไหวร้อนฉ่าทั้งโซเชียลมีเดีย
สวยจริงต้องยอมรับนะคะคุณแม่ดิวนี่สวยค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูกันครับ
นี่ค่ะข้อความที่แม่ดิวโพสต์นะคะ
ข้อความดังตอนนี้
ดังต่อไปนี้ค่ะอ่ะบ้านทำเว็บพนันใหญ่ชื่อมาเก๊า 888 มีพี่น้อง4คนผู้ชายหมดชื่อเล่นบอใบไม้ทั้งบ้าน น้องชื่อบิ๊กเพิ่งมั่นวันนี้กำลังจะแต่งงานวันที่ 22 มกราคมที่จะถึง คาดว่า วงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานแต่งทั่วหน้าและมีคนมีชื่อเสียงร่วมงานเยอะ สายสืบตำรวจใดๆทำงานด้วยครับ มีข้อมูลอยู่แล้วอยากรวบใครรวบเลย ฝากนักสืบและผู้มีประสบการณ์ทำงานด้วยค่ะปร.ไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงานแต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรกไม่ขาวผิดกฎหมายและกล้าจัดงานใหญ่โตในขณะที่คนอื่นโดนจับกันโชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกเงินคนไทยหุหุแฮชแท็กตำรวจไทยเก่งที่สุดแฮชแท็กทำคดีอื่นแล้วฝากคดีนี้ด้วยค่ะพี่ตำรวจ
โอ้โหเล่นกันอย่างนี้เลยนะเดียว แม่ดิว
คือบอกหมดน่ะแฉหมดเปลือกอ่ะ
ผมว่าแม่ดิวก็คงจะสะสมความแค้นไว้เยอะ
ค่ะ
ไม่รู้สิครับแค้นใครแค้นเรื่องอะไรทำไมแค้นนักแค้นหนา ทำไมจึงประทุด้วยการแฉเลยผู้ชายบ้านเนี้ย
สี่บอ
นิสัยไม่ดี
<laughs>
ผู้ชายบ้านเนี้ย นิสัยไม่ดี
เออ
เปิดเว็บพนันชื่อมาเก๊า 888 วันที่ 22 น่าจะเป็นวันรวมดาวเพราะ
เป็นวันแต่งงานของน้อง
น้องคนเล็กในบ้านมาเก๊า 888 เขาจะจัดงานแต่งกันใหญ่โต
ใช่เพิ่งมั่นไป
ดังนั้นน่าจะเป็นงานรวมดาว หนุ่มสาวเว็บพนัน
คนดัง <laughs>
ดังนั้นเอาสวิงไปช้อนเข้าคุกได้เลย
หมายถึงชี้เป้าตำรวจอ่ะ
โอ้
รวบได้รวบ
แม่ดิว
แม่ดิว
แม่ดิวแม่ดิว
ชี้เป้าให้แล้วแม่ดิวค่ะ
แม่ดิวแค้นนักแค้นหนาโอ้โหสุดยอดเลยแม่ดิวโอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆผมได้กลัวผู้หญิงเลยนะเนี่ย
เขาเรียกว่าจัดเต็มคาราเบล ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆอ๋อเหรอคะ
กลัว
เหรอคะ
กลัว
แน่ใจ
กลัวจริงๆกลัว
โอ้โหดูหน้าตานะนี่กลัวแล้วเหรอ
เฮ้ยผมกลัวผู้หญิงนะ
โอ้โห
กลัวเธอแค้น
<laughs>
เธอทำได้ทุกอย่างกลัวกลัว
ไม่กลัวตำรวจแค้นใช่ไหมกลัวผู้หญิงแค้น
กลัวผู้หญิงมากกว่ากลัวตำรวจ
อ่ะ
อ้าวโอเค เอาละครับ
มาต่อกันเรื่องนี้
ต่อด้วยเรื่องของตำรวจเลย
เรื่องของตำรวจไหนๆใช่ค่ะ
วันนี้เราจัดพื้นที่ให้กับเรื่องของตำรวจเยอะเลยนะ เปิดฉากก็ประจานตำรวจน่าอายจัง ต่อด้วยเรื่อง ชี้เป้าตำรวจไปจับเว็บพนันกลางงานแต่ง ก็จะดูใจตำรวจ
โอ้เนี่ยวัดใจเลยนะวันที่22เนี้ย